ครับท่านที่ผู้ชมที่เคารพครับวันนี้เราได้ออกภาคสนามนะครับกำลังเตรียมตัวที่จะเดินทางสู่ภาคสนามของเขตน้ำท่วมน่าจะเป็นแถวไหนเดี๋ยวขอเรียนถามกับท่าน ประธาน การสื่อสารกับสังคมของสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับท่านชัชวาล ศรีวัชราวัฒน์ครับท่านประธานครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ก็วันนี้
ไม่ทราบว่าออกนามสกุลท่านถูกหรือเปล่า
ถูกต้องครับวัน
นะครับ
นี้ที่เราจะไปเราก็จะไปประมาณเขตบางแคนะครับ
นะครับ
ครับโดยที่เราได้รับ ความอนุเคราะห์มาจากกองทัพภาคที่1นะครับ เพราะว่าท่านได้ช่วยเหลือเรานะครับในการที่จะนำแล้วก็เป็นเขตที่ท่านดูแลนะฮะซึ่งจำนวนรถที่จะมีอยู่เนี่ยท่านจะเห็นภาพว่าเราจะมีรถขบวนใหญ่ไป
ครับ
นะครับจะมีเจ้าหน้าที่นะฮะจากหลายๆหน่วยงานก็มาจากกรมสุขภาพจิตก็มานะครับแล้วก็จะมีแพทย์พสวมานะครับเราจะมีสถาบันพระจอมเกล้ามานะครับแล้วก็รถต่างๆเนี่ยก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากกองทัพภาคที่ 1ครับ
ภาคที่หนึ่ง โดยท่านพลโทอุดมศรีบุตรครับ
ครับ ครับท่านพลโทอุดมศรีบุตรท่านก็ให้ความกรุณาเรานะครับแล้วก็จะเป็นเขตพื้นที่ที่ท่านดูแลแล้วก็ ทางฝั่งนู้นนะฮะที่อยากจะให้ท่านชมก็คือในเรื่องของการที่ได้รวบรวมในเรื่องของการทำทรายต่างๆนะครับเรื่องของทรายต่างๆเนี่ยก็ทางกองทัพภาคที่1ก็ทำไม่ได้ทำครั้งละ100 ถุง 1,000 ถุงนะครับทำกันเป็นหมื่นๆถุงแล้วก็ที่ทำไปเป็นล้านถุงแล้วนะครับก็อันนี้ก็จะเห็นว่าทางกองทัพเนี่ยได้ให้ความร่วมมือกับประชาชนเต็มที่นะครับในการที่จะช่วยเหลือในการน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับ ก็เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเดี๋ยวเราจะได้เข้าไปช่วยเหลือเขาแล้วก็ไปช่วยกันดูแลนะฮะของประชาชนในเรื่องของสภาที่ปรึกษาเนี่ยมีอะไรก็แล้วแต่นะเราเองเราก็ต้องกลับมาตระหนักเรื่องนี้ว่า ในเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยเป็นภัยต่างๆได้อย่างไรเดี๋ยวเราก็เชิญกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
ครับครับกับผมอาจารย์ Dr.Saenรายงานนะครับอาจารย์ Dr.Saen Chadaram แล้วก็ท่านชัชวาล ศรีวชิราวัฒน์นะครับให้สัมภาษณ์หน้ากองทัพภาคที่1ครับในวันนี้พักช่วงนี้ก่อนนะครับขอบพระคุณครับ
จะพัฒนาตนต้องด้วยศีลสมาธิและปัญญา ร่วมพัฒนากายวาจาและใจกับรายการเยาวชนก้าวหน้าอย่างมีสุข
พบกับ Dr.Saen Chadaram อาจารย์นักจัดรายการวิทยุธรรมะที่อุทิศตัวเพื่อการศาสนามากว่า 30 ปี ที่จะพาคุณไปสัมผัสกับบุคคลที่ใช้หลักธรรมในการนำพาชีวิตสู่ความสุขที่แท้จริง ร่วมเรียนรู้หลักธรรมไปกับพวกเขาเหล่านี้ได้ ทุกวันจันทร์เวลา 17:30 น.ทางช่อง TNN 2 True Vision 08
พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่มีความสำคัญยิ่งศาสนาหนึ่งของโลก มีพุทธสังเวชนียสถานที่ชาวพุทธทั่วโลกควรครั้งหนึ่งในชีวิตพึงน้อมกายวาจาใจไปนมัสการณจุดที่พระพุทธองค์ประสูติตรัสรู้แสดงปฐมเทศนา ปรินิพพานและจุดอื่นๆทั้งในอินเดียเนปาลร่วมส่งเสริมพลังแห่งบุญคือทานศีลภาวนาและศีลสมาธิปัญญาโดยพลังบุญกรุ๊ปและพลังบุญสื่อสร้างสรรค์โทร 02 693 9581 085 990 2754
अट्ठङ्गिको मग्गो सेय्यत्थिदं सम्मादिट्ठि सम्मा संकप्पो सम्मा वाचा सम्मा कम्मन्तो सम्मा आजीवो सम्मा वायामो सम्मा सति सम्मा समाधि।